สวัสดีพี่น้องนี่พามาชมดอก เอ่อ สาระนะคะ <laughs> นี่ ดอกสาระบานหอมหอม ลูก ลูกใหญ่มาก นี่ลูกสาระ นี่วิวแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อ มีเรือวิ่งผ่านด้วยนะ ไม่รู้ฝุ่นหรือหมอกนะคะท่านผู้ชม เออวิว สามโครกนะคะปทุมธานีนะจ๊ะ นี่วันอาทิตย์ยังมีเรืออีกนะเนี่ย <laughs> เรือน้อยลอยผ่าน เรือขนของ